พอง
เออ ไม่มันก็ได้แล้วนะ
ไม่ยังอีกนิดนึงอุ้ย
แกก็พยายามจะหยุดยั้ง
มันได้แล้วแหละพี่บูม
ใช่ใช่มันจะได้อยู่แล้วอีกนิดเดียวขออีกนิดเดียว เนี่ยตรงเนี้ยดูดีนะไหมแต่เนี่ยมันหนา
อืม
มันหนาแบบอยากข้างในตรงเนี้ยผมข้างในมันพองออกมา
เดี๋ยวเล็มน้องนายหน่อย หัวเหม็น หัวเหม็น มาหม่ำปลาเร็ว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 หม่ำมาจิ้มจิ้มให้แล้วน้องนาย นู่นมาจิ้มจิ้มปลาแล้วเร็ว
ได้แล้วมั้ง น้องนายดูซิได้ยัง
น่าจะได้ละเนี่ย
เออ
ได้ละ